ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้าวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรกโชคเบญจรงคธาตุมาบอกกล่าวให้ท่านรู้เรื่องดวงตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เป็นเห็นเงินล้าน <laughs> ตามนั้นนะครับ ว่าไปตามนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดอีกแจ้งเตือนนะฟังเพลินๆอย่าลืมนะครับอ่ะก็ช่อง AHi Channel อย่างที่ผมกล่าวมานะครับโอ้เมื่อวานนี้ก็ที่จริงเมื่อวานนี้ดาวมันไม่ค่อยประสานงานกันเท่าไหร่นะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น ฟอกไม่ว่าจะเป็นRS ไม่ว่าจะเป็นKN <laughs> ที่จริงเข้ามาทุกจุดนะมาทุกจุดนะแต่เขาไม่ประสานงานกันครับ อย่าง7อย่างเงี้ยควรจะมา71 73อย่างเงี้ยแต่มันมา72ใช่ไหมแต่ว่า1เขาก็มานะคือไปอยู่ข้างหน้ามันหนีเราครับก็กลายเป็น172ไปส่วนท่านใดที่รู้ว่า ไปเรียนรู้เรื่องอื่นเข้ามาด้วยผมว่าได้นะอย่างลาวเนี่ยที่ผมเมื่อวานมันจะเข้าไปมีภารกิจเล็กน้อยแล้วก็เลยส่งให้ท่านแต่ลาวเนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์จริงๆนะมันได้9อยู่แล้วใช่ไหมได้9อยู่แล้วเมื่อวานเนี่ยถ้า9ท่านเอาไปยิงกับ TGC มุม TGC นะ405นะครับก็มาเต็มๆมา95 94 90เป๊ะเลยนะครับก็ตามนั้นเลยครับส่วนนามก็ถือว่าสุดยอดนะ นามนี่ถือสุดยอดนะเพราะเราไม่ทำไม่สนใจทำไม่ใส่ใจเฮ้ยมันมาจังเลยนามเมื่อวานนี่โอ้ยนามตัวเดียวตัวเดียวเลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้มา71นะเขามา172นะเพราะฉะนั้นท่านใดที่จับได้ปุ๊บเอานามไปยิงนะเอานามไปยิงครับพยายามเอานามไปยิงเอาฟอกไปยิงมันจะได้3ตัวและ4ตัวด้วยนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่า มาในแนวทางอยู่ครับมาครบอะครับแต่ว่าเมื่อวานอย่าง RS เนี่ยเขามา13ใช่ไหมมา13เต็มๆเลยนะ RS เมื่อวานมา13เต็มๆเลยแล้วก็53อย่างเงี้ยเขาก็มานะแล้วก็53เนี่ยก็ถือว่ามาใช่ไหมล่ะลักษณะเพราะฉะนั้นก็คือตำแหน่งดวงดาวต่างๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าท่านเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยท่านพยายามใช้นะพยายามจัดดาวเรียงดาวลำดับดาวโดยเฉพาะในจุดที่ผมบอกให้ท่านไปว่าจะเป็น IS ก็ตามไม่ว่าจะเป็น S7D ก็ตาม SND อ่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น TSMP ก็ตามแล้วก็ไปในส่วนที่เป็น12ฐาน4หลักผัก2อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ สุดยอดมากสุดยอดมากมันรู้สึกจะได้12หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ถือว่าสุดยอดอะมาครบมาจบกระบวนความอะเพราะฉะนั้นในแต่ละจุดวิชาที่ท่านเรียนไปแล้วนะค่อยๆทำค่อยๆมอง อย่าใจร้อนเวลาทำพวกนี้ห้ามใจร้อนและส่วนใหญ่ถ้าจะไปทำตอนที่ใกล้ๆไงใกล้ๆพอไปทำใกล้ๆก็มันคือใจมันไปบางทีมันไม่ได้ละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำไว้นานๆทำให้มันละเอียดละเอียดนิดหนึ่งผมว่าท่านได้ตังค์ทุกวันแหละนะได้ตังค์ทุกวันนะถือว่าสุดยอดอยู่สุดยอดอยู่นะสายวานอาจจะเหนื่อยเล็กน้อย <laughs> สายวานอาจจะเหนื่อยเล็กน้อยนะ ก็บอกให้ท่านรับรู้ตามนี้แต่ว่าท่านต้องเข้าใจนะที่ผมมาพูดมาคุยมาบอกกล่าวท่านเนี่ยผมนำในเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสุจรงโชคมาวิเคราะห์เจาะให้ท่านดูนะแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน นะเพราะว่าจุดนี้จุดนี้จุดนี้บางทีท่านก็อาจจะมองได้ลึกกว่ามองรอบกว่ามองลึกกว่า ผมก็ได้นะเพราะแต่ว่าเราเรียนไปแล้วนะแต่ละจุดวิชาที่เราเรียนร่วมกันนั่นแหละครับแต่หมายถึงว่าการมองแต่ละคนอ่ะการตีความหมายการ จัดลำดับดาวแต่ละคนก็จะมีความระดับของตัวเองเป็นที่ตั้งอันนี้ผมถึงบอกว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ได้เปรียบนะการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ได้เปรียบมีความรู้มันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบคนอื่นอ่ะเราไม่ใช่มองจากเลขกะว่าคิดว่าอย่างเดียวอ่ะใช่ไหมคิดว่าตัวนี้ไม่อาจารย์คิดว่าตัวนู้นไม่จะคิดว่ากะว่าไม่ได้นะ แต่เราต้องคิดจากไหนกะจากไหนก็คิดจากที่เราเรียนมาแล้วคิดจากในวิชาเรากะจากในวิชาเราอย่างนี้ถูก อย่างนี้ถูกมันมีหลักการมันมีกฎเกณฑ์มันมี ของมันอยู่ในเรื่องของ วิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสุจรงโชคเบญจรงคธาตุที่ท่านเรียนไปแล้วนะที่ท่านเรียนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ วันพฤหัส วันอังคารนี่ที่จริงมันเปิดเดือนนี้มันก็เดือนนี้เดือนมิถุนายยังไม่จบคอร์สใช่ไหมเรียนฟรียังไม่มีแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะแจ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะกลุ่มเรียนฟรีเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้วันอังคารนะก็ขอแจ้งอีกทีหนึ่งว่ามีภารกิจหรือเปล่านะถ้ามีภารกิจเดี๋ยวขอยกยอดไปวันพฤหัสนะครับขอยกยอดไปวันพฤหัสแล้วกันการเรียนนะแต่ว่าท่านใดที่อยากเรียนแบบครบสูตรเต็มคอร์สเลยเนี่ยผมว่านะ ก็เรียนสูตรครบคอร์สเรียนทุกอย่างอ่ะเรียนทุกอย่างเลยเรียนการวิเคราะห์เจาะลึกไม่ว่าจะเป็นของไทยมุมไหนฮานอยลาวมุมไหนอะไรต่างๆนานาเราเรียนแต่ละมุมแต่ละมุมดาวเนี่ยผมว่าสุดยอดนะอย่างมุมลาวนี่ TGC เนี่ยผมว่านิ่งแล้วก็ตัว S&D แล้วก็ TSMP นี่ก็ถือว่านิ่งนะตำแหน่งดาว RS ก็นิ่งมากนะ RS นี่ถือว่านิ่งมากนะแต่ว่าตัวรัฐบาลไทยเข้าไปวิ่งไปที่ฮานอยก่อนวิ่งไปที่ออมสินก่อนเนี่ยใช่ไหมพอวิ่งไปออมสินแล้วนี่ถือว่ามันเป็นระยะเวลาที่มันคือ RS เนี่ยมันเป็นตำแหน่งดาวทั้งวัน RS เนี่ยมันเป็นตำแหน่งดาวทั้งวันนะตัว RS เนี่ยมันเป็นตำแหน่งดาวทั้งวันส่วนตำแหน่งดาวแต่ละชั่วโมงแต่ละไปมันเป็น LOD LOD แล้วก็มุมดาวไม่ว่าจะเป็น AR ไม่ว่าจะเป็น MP อะไรพวกนี้เป็นจะเป็นมุมดาวแต่ส่วนตำแหน่ง RS มันเป็นตำแหน่งทั้งวันถ้ามันมาที่1แล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังใช่ไหมอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะเข้าใจด้วยแต่ก็สามารถมาได้แต่ต้องดูจังหวะด้วยอย่างเมื่อวานนี่นามนี่ก็ถือว่าโอ้โหมารัวๆเลยนะนามนี่ถือว่าสุดยอดมากแม่เพราะเราบอกว่าน้ำผีน้ำคนมาใหญ่เลย <laughs> มาใหญ่เลยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่ใส่ใจนี่มาใหญ่เลยเอ้าวันนี้ก็ว่าไปตามนี้นะก็เป็นอย่างนี้แหละเราต้องเข้าใจดวงดาวเขาด้วยเขาอาจจะมีพักบ้างอะไรมีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างเหมือนคนเราอะนะบางทีก็ บางทีใจมันไม่ได้ด้วยบางทีคนเราก็เหมือนกันนะบางวันเราก็โอ๊ยอารมณ์ดีบางวันเราก็รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะบางวันเรารู้สึกเหนื่อยๆนะแม้แต่ตัวเราเองเหมือนกันตัวเราเองเหมือนกันบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยๆแต่เพราะนั้นถ้าเราคิดถึงท่านที่ ต้องการจะหยิบเงินต้องการจะมีเงินต้องการจะเอาความรู้เราไปอ่ะผมก็มีกำลังใจตรงนี้เหมือนกันนะบางทีก็มีกำลังใจตรงนี้แหละกับท่านที่ต้องการที่จะเอาความรู้อ่ะนะไม่ต้องการเอาตัวเลขอย่างเดียวนะถ้าบางทีท่านใดที่ต้องการเอาตัวเลขอย่างเดียวก็อาจจะผิดหวังบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่ต้องการเอาความรู้เนี่ยเราก็มีกำลังใจในคนที่ต้องการเอาความรู้ไงนะเราก็นี่แหละต้องมาทำมาพูดมาคุยทุกวันให้ท่านได้รับรู้ตรงนี้นะอันนี้สำคัญนะ เนี่ยสำคัญที่ผมมาทำตรงนี้ท่านต้องเข้าใจก่อนนะท่านจะมาชมผมมากน้อยอะไรเนี่ยผมไม่ได้เปิดสร้างรายได้จาก ช่อง YouTube นะผมไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดเลยเพราะว่ามาทำด้วยความชอบมาทำด้วย วิธีการอย่างเดียวเพราะว่าวิธีการเหล่านี้เราใช้ตัวเราเองอยู่แล้วถูกไหมคือเราใช้ตัวเราเองเราแล้วมันมาเราก็ได้ <laughs> มันไม่มาเราก็เหนื่อย เหมือนกันเหมือนกับท่านมันมาเราก็ได้มันไม่มาเราก็เหนื่อยเหมือนกับท่านนะเหมือนกับท่านครับแต่เราต้องพยายามให้มันมาไงเราจะได้ไม่เหนื่อย <laughs> ไอ้ดาวทำงานแทนเราเราจะไม่ได้เหนื่อยอันนี้คือหลักการของผมเมื่อผมทำได้อย่างนี้แล้วผมก็ต้องมาบอกกล่าวท่านให้รับรู้อย่างนี้แต่ว่าบางอย่างก็เป็นความลับบางอย่างมันก็เป็นในสิ่งที่เราเก็บไว้เพราะว่านั่นเป็นการที่เราต้องเอาลงทุนเพราะการลงทุนการเสี่ยงนะต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเสี่ยงกับเรา <laughs> แต่ถ้าพร้อมจะเสี่ยงกับเราก็มาเราก็แนะนำเราก็บอกกันในจุดที่สำคัญสำคัญนะอย่างตัวที่ผมมาให้ท่านดูทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาให้ดูหมดเลยเดี๋ยวสว่าขออนุญาต ในกลุ่มไอตัวพรีเมียมไลน์หน่อยแล้วกันแต่ว่าพรีเมียมไลน์นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเลยเพราะว่าบางทีก็คือท่านดูได้บ้างดูไม่ได้บ้างอะไรก็ไม่รู้นะผมขึ้นให้เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะแต่ดูตรงนี้ก่อนนะในผมพูดในพรีเมียมไลน์นะการแบ่งกลุ่มดาวการอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านดูเลยเนี่ยคลิปนี้แหละนะถือว่าเป็นฟรีแล้วกันวันอังคารเนี่ยนะถือว่าฟรีแล้วกันให้ฟรีแล้วกัน <laughs> จริงก็คือเกรงใจในกลุ่มอยู่เหมือนกันแต่ว่า อาจจะมีภารกิจไงเลยได้ขึ้นตรงให้ท่านดูก่อนเพื่อว่าคนที่ท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ที่ต้องการเรียนรู้ตรงนี้ที่ไม่อยากเข้าไปในกลุ่มน้องที่ไม่อยากคืออยากเรียนรู้นะแล้วก็เราจะให้เรียนรู้ไปด้วยนะตามนั้นอ้าวมาดูในกลุ่มนี้อย่างเมื่อวานนี้ก็ตัวดาวฤกษ์นี่ก็มาแรงนะเมื่อวานนี้ก็72นะดาวฤกษ์7กับ4นี่ก็มา7นะ มา7นะครับ4ก็รู้สึกจะมาหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า7ออกมาเนี่ย 7มาแน่นะตามนี้เลยคือดาวเจ้าฤกษ์นี่ถือว่าตอนนี้มาแรงอยู่มาแรงอยู่นะครับวันนี้ดาวเจ้าฤกษ์ก็ไปชนกับตัว2กับ7ทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมวันนี้ดาวเจ้าฤกษ์ก็ไปชนกับตัว KN เนี่ยแล้วก็ RS วันนี้4กับ5ใช่ไหมวันนี้4กับ5 RS ก็ถือว่า RS นี่4กับ5แล้วส่วน KN ก็2กับ7และส่วนดาวเจ้าฤกษ์ก็7กับ4เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่7เพราะ7มันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าก็ใส่ไปเลยก็ไม่มีอะไรนี่ก็ไป7 7อะไรก็ว่าไปดิก็7อะไรเนี่ยก็ใส่ไป7ตามนี้ก็7 4 7 5ตามนั้นเองแค่นี้เองถ้ามันมาได้ตังค์นะถ้ามันมาได้ตังค์ครับ7 4 7 5อยู่แค่นี้เองนะไม่มีอะไรแล้วก็ไปเจอ TSM TSW ด้วย7521เนี่ยก็อยู่แค่นี้7 4 7 5ครับนะจะก็ใช้7 4 7 5ถ้าก็เอาฟอกมายิงพอจัด7 4 7 5เสร็จเอาฟอกมายิงเลยฟอก7 4ฟอก7 5ได้3ตัวแล้วใช่ไหมอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญเลยเนี่ยก็จัดอยู่แค่นี้ครับถ้ามาตามระบบก็ตามนี้ครับ2 4 7 4 7 5 2 5นี่คือตามระบบเป๊ะเลยนะแล้วก็เอาฟอกมายิงครับประมาณนั้นเลยแต่ถ้าเอาสายเจาะใช่ไหมสายวิเคราะห์เจาะไปท่านก็ดู7ดาวเจ้าฤกษ์ไงก็4ก็ได้นะ7 4 7 5มันก็พร้อมที่จะมาหรือท่านจะเอา4อื่นนะ4 2ไหมก็ได้เหมือนกันถ้า4มา4อื่น <laughs> 4 2อันนี้นะวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะเอาเดี๋ยวผมเจาะให้ดู นะเอาสายเจาะให้ท่านดูเลยเนี่ยผมในพูดในพรีเมียมไลน์แล้วสายเจาะก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกันที่ผมให้ท่านนั่นแหละก็มี7 4 7 5ใช่ไหมที่ผมเน้นอยู่แล้วนะที่ผมเน้นอยู่แล้วแต่เข้าไปเน้นอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะเนี่ยผมว่า517มันจะมาไหมล่ะ652อย่างเงี้ยครับก็เต็งไปที่2เพราะว่าเพราะจริงดาวเจ้าฤกษ์7กับ4เขาอาจจะมาอย่างอื่นก็เต็งไปที่2เต็งไปที่2หรือ24ก็ได้แต่24ในความรู้สึกของผมแล้วผมไม่ชอบ24ไงใช่ไหมถ้าอาจจะเอา24ก็ได้อย่างที่ผมใส่ไว้ในสายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบแต่ถ้าผมมาเจาะปุ๊บด้วยความรู้สึกของผมแล้วคือชอบ5นะ4กับ5ผมก็ชอบ5ใช่ไหมล่ะ <laughs> ผมก็เลยเน้น5ก็75 25แล้วก็74นะก็175 652ประมาณนี้นะมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะแล้วก็ TSW ก็6นะไม่ DJL ก็1อยู่แล้วถ้าก็เอา1มายิงแค่นั้น152ก็ได้นะ152ก็ได้175ก็ได้152ก็ได้เพราะว่าDJL มัน1อ่ะ DJL มัน1และ LD มันก็มี506ด้วยใช่ไหม506ด้วยเมื่ออยู่ที่2กับ7เนี่ยเมื่ออยู่ที่2กับ7ก็เต็ง7เต็ง7ก็75เนี่ยก็175ก็จัดไปมาไหมล่ะ3175จัดไปเลย4ตัวนะจัดไปตามนั้นนะ3175นะหรือท่านจะเอา5175ก็ได้นะเอาเป็นอามานะ5175อย่างเงี้ยก็จัดไปไอ้นี่คืออันนี้คือสายเจาะนะผมเจาะไว้นะแล้วก็มาดูสาย relate ก็เหมือนกัน relate ก็ไม่มีอะไรมากนะ relate ท่านดูทุกวันอยู่แล้ว2กับ7เหมือนจะไม่มี052แล้วก็461แล้วก็25ก็เต็งอยู่ที่25อยู่นะมันไปเจอกันอยู่ที่25อยู่นะก็ไปเจอกันที่25 25นี่มันก็ไปเข้าหลักนะ KN ก็คือ2กับ7ใช่ไหม DMY ก็4กับ5ก็เข้าอยู่ที่25แล้วมันเข้ามาสาย relate ด้วยมีความสัมพันธ์กันสูงนะ2กับ5ก็จัดไปนะครับตามนั้นเลยนะ ตามนี้เลยครับนะก็ตามนี้เลยว่าไปตามนี้เอ้ามาดูแบ่งกลุ่มเนี่ยแบ่งกลุ่มมันจะเป็นอย่างนี้ คือแบ่งกลุ่มเนี่ยมันเป็นการแบ่งกลุ่มดาวไว้ก่อนใช่ไหมพอแบ่งกลุ่มดาวเสร็จท่านก็เอาตัวมาจับคือวันนี้7กับ2ทำเราได้เงินใช่ไหม7กับ2ทำเราได้เงิน แต่ผมมาสังเกตอีกอันหนึ่งนะที่ผมจะสอนให้ท่านเนี่ยผมเห็นแล้วว่ากลุ่มดาวบางทีมันเหมือนกับดาวมันฉีกตัวเองไปอ่ะเขาเรียกไอ้นี่ผมศึกษาอยู่นะเขาเรียกดาวฉีกตัวนะก็เรียกเป็นดาวฉีกตัวมันดาวฉีกตัวก็หมายถึงว่าดาว มันฉีกตัวไปมัน เขาเรียกว่า imrelate ก็เรียกเป็นดาว imrelate ถ้าในนั้นก็เรียกว่า imrelate เป็นดาวที่ฉีกตัวออกไปก็เรียก imrelate ไอ้ดาวฉีกตัวออกไปเนี่ยสำคัญมากอันเนี้ยเป็นวิชาหนึ่งที่ผมจะบรรจุไว้ในคัมภีร์รวยนะบรรจุไว้ในคัมภีร์รวยเพราะบางทีการ เขียนหนังสือต้องช้านิดหนึ่งนะท่านต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าผมจะเอาหนึ่งก็คือเรียบเรียงหมายถึงว่าเราอ่านก่อนอ่านเอาหนังสือที่เรามีความรู้อยู่นั่นนะใช้คัมภีร์ที่เรามีอ่านออกอ่านมาเสร็จแล้วก็มาเรียบเรียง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 แต่บางอย่างเราต้องเขียนขึ้นมาเองนะเพราะบางอย่างเราเขียนขึ้นมาเองไอ้นี่เขียนแล้วเรียบเรียงเรียบเรียงเลยคือเราอ่านแล้วเอามาเรียบเรียงให้ท่านได้เรียนรู้เป็นระบบส่วนเรียบเรียงหมายถึงว่าเอาจากคัมภีร์โน้นจากคัมภีร์นี่จากตำราโน้นจากตำรานี้จากอันนี้เอาเขาเรียกเอามาเรียบเรียงนะเอาความรู้ที่สุดยอดอยู่แล้วเอามาเรียบเรียงส่วนเขียนเนี่ยเขียนขึ้นมาเองเขียนจะยากหน่อยนะเขียนจะยากหน่อยว่าเขียนจะยากหน่อยมันต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็ผมการเขียนอะไรลงไปในคัมภีร์รวยอ่ะมันจะช้านิดหนึ่งเพราะช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางอย่างเราต้องพิสูจน์ก่อนอย่างน้อยผมต้องมานั่งทำสถิติประมาณสัก50งวดขึ้นไปว่าไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันใช้ได้จริงแค่ไหน50งวดขึ้นไปหรือ100งวดขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็จะทำตรงนี้มันจะเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่งพอพิสูจน์ได้ปุ๊บแน่จริงแล้วเขียนลงเป็นครับเขาเรียงคนเป็นตำราครับเห็นไหมมันจะตรงนี้นิดหนึ่งที่ให้ท่านจองให้ท่านจองท่านจองไว้ได้ครับผมเขียนตามผมจะทำตามที่ท่านจองอยู่แล้วเพราะว่า คัมภีร์รวย568นี่ถือว่าสุดยอดอันนี้พอเราได้ตัวเลขอย่างงี้มาแต่นี้ท่านก็ดูที่ IS มี059วันนี้ใช่ไหมแล้วก็ TGC ในส่วนใหญ่เราใช้กับลาวนะมุม TGC ในส่วนใหญ่เราใช้กับลาวครับ มุม TGC ในส่วนใหญ่เราใช้กับลาวอ้าวแล้วผมพูดมาทั้งหมดผมก็ไม่ได้ขึ้นหน้าจอให้ท่านเห็นเลยเนี่ย ก็แปลกดี <laughs> อ้าวพูดมาทั้งหมดแล้วผมไม่ได้ขึ้นหน้าจอเลยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเอาเดี๋ยวขึ้นใหม่โอ้ยพูดมาทั้งหมดเลยลืมขึ้นมาทั้งหมดเลยลืมหน้าจอเลยครับโอ้ไปอยู่หน้านี้หน้าเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยมันอยู่หน้านี้หน้าเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยมันอยู่หน้านี้หน้าเดียวเลยเนี่ยเอากลับมาใหม่ครับเดี๋ยวมาหน้านี้มาหน้านี้มาหน้านี้เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับพอดีมันบังกันอยู่ผมไม่ได้มองดีนะเนี่ยครับท่านได้ยินแต่เสียงผมอยู่ผมไม่ได้มองไง เดี๋ยวผมก็หยับตัวนี้นิดหนึ่งครับผมไม่ได้มองเลยมันบังกันอยู่ขออภัยนะขออภัยท่านได้ดูหน้าเดียวเลย ผมจะต้องไปหาไอ้เมาส์ใหม่แล้วเพราะเมาส์ผมมันไม่ค่อยเหมือนกับใช้มานานพอใช้มานานเหมือนมันล้าครับ เหมือนมันลาพอเราที่ทีมันไม่ได้ตามใจเราเท่าไหร่เหมือนมันลาอยู่ครับเหมือนมันลานะ ก็ประมาณนี้อ่ะ นะเอาประมาณนี้แหละอาจจะล้นจอนิดๆไหมล้นจอหน่อยๆไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งครับเมื่อกี้มันขึ้นอันนี้แบ่งกลุ่มที่ผมพูดไปทั้งหมดเดี๋ยวผมย้อนกลับให้ดูนะอันนี้เป็นการแบ่งกลุ่มดาวแบ่งกลุ่มดาวที่ผมพูดเมื่อกี้แหละการแบ่งกลุ่มดาวมันจะง่ายต่อการวิเคราะห์ ถ้าท่านแบ่งกลุ่มดาวได้ปุ๊บจัดกลุ่มดาวจัดเข้ามันระบบเรียบร้อยแล้วท่านก็ไปวิเคราะห์นะวิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์หาตัวเลขวิเคราะห์หาตัวอะไรต่างๆนานาก็เลยพอเราจัดกลุ่มดาวเสร็จแล้วก็หาจุดวิเคราะห์มันนะเขาเรียกหาจุดวิเคราะห์มัน หาจุดวิเคราะห์มันใช่ไหมอ้าวหาจุดวิเคราะห์มัน มันก็จะได้ตามนี้นะครับหาจุดวิเคราะห์มันจะได้ตามนี้ มันใช่ไหมนะครับแล้วผมก็อยู่ตรงนี้แหละโอ้เดี๋ยวพอมันขยับเนี่ยพอมันขยับแล้ว มันจะขยับตอนที่เราขยับมันไม่ขยับตามเราครับเรียกว่าคอมมันอืดคอมมันช้าครับ อ้าวตอนนี้เนี่ยคือการแบ่งกลุ่มดาวนะพอแบ่งกลุ่มดาวเสร็จเดี๋ยวผมย่อตัวผมลงมานิดหนึ่งมันบังท่านใช่ไหมมันใหญ่หน่อยเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมก็ว่าผมทำไม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมย่อตัวผมเองลงนิดหนึ่งแล้วกัน จะได้ เล็กๆหน่อยนะครับตามนี้จะได้ไม่บังท่านครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ S7D นะ568ท่านจำไว้แล้วกันผมมันอยู่ตรงนี้มันจะพอดีแหละ568อ่ะ S7D นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะเป็นจุดที่สำคัญนะครับเนี่ยคือการแบ่งกลุ่มดาวนะมันจะเป็น2กลุ่มใช่ไหมอีกกลุ่มหนึ่งก็มี50 8059ถ้ากลุ่มที่8059มาผมว่าก็ดีไงมันก็ดีแต่ว่า8059ท่านไปเจอเลยท่านก็มาดูตรงนี้ DMY แล้วก็ RS เราเจอ4 4 5 6แล้วก็เจอ45มันเจอชนอยู่ที่5ถ้าชนอยู่ที่5ถ้าก็เน้น5ใช่ไหมก็มี8505 59อยู่แค่นี้นะอยู่แค่นี้นะถ้าเกิดว่าเน้นตรงนี้มันมี5ไงแต่ถ้าเกิดมา5ไม่มาใช่ไหมก็4 6เลย7 4 6 2 4 6ก็อยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยการแบ่งกลุ่มดาวได้อย่างนี้ฝั่งนี้ท่านก็ยึดเอา2กับ7เพราะ2กับ7ทำให้เราได้ตังค์2กับ7ท่านก็ยึดติด7ท่านก็ติด7 7 3 7 4 7 6 7 1 7 2ติด2ก็7 2 7 3ไอ้3 2 4 2 6 2 1 2ก็อยู่แค่นี้ครับเนี่ยอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้นะครับ อยู่แค่นี้ถ้าเกิดมันจะข้ามกลุ่มมาก็เป็น75เนี่ยข้ามกลุ่มก็เรียกว่าดาวข้ามกลุ่มไม่ใช่ดาวฉีกนะดาวฉีกดาวอิม relate เนี่ยมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่นี่มันดาวถ้าข้ามกลุ่มก็คือ75พอยึด7ตัวนี้ก็คือ75แล้วก็25ถ้ามันจะข้ามกลุ่มมาก็75 25อยู่แค่นั้นเพราะว่าตัวนี้5มันเหมือนนะ DMY และ RS ใช่ไหมครับอยู่ดีนี้นะ S7D นะนะพอกผมให้ท่านดูแล้วนะพอกเนี่ยพอกท่านเห็นแล้วใช่ไหมวันนี้พอกคือท่านเห็นเลยเนี่ยเอาแบ่งกลุ่มดาวตอนนี้เอาไปดูสาย relate เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปอาจจะไม่มีภาพนะเอานี่สาย relate ใช่ไหมสาย relate ก็เจออยู่ที่25ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ย้อนกลับไปหน่อยนะมันเหมือนอยู่ที่2กับ7ใช่ไหมแล้วก็ LOD มัน506แล้วก็ตัวนี้เราได้52ด้วยสาย relate มันได้52เจอกัน2ครั้งก็แสดงว่าโอเคก็จัดไปอาจจะมา25เลยก็ได้นะแต่ไม่เล่นไปเพราะมันเข้ากลุ่มดาวเมื่อกี้ด้วยนะมันเข้ากลุ่มดาวเมื่อกี้ด้วยเอาไปดูสายเจาะที่ผมเจาะไว้นะนี่สายเจาะให้ท่านเลยนะเนี่ยเอาวันนี้วันถือว่า ถือว่ามาเจาะให้ท่านละกันนะเจาะก็คือตรงเนี้ยมัน4กับ5ตัวหลักจริงๆ RS เนี่ยเราเน้นตัวหน้านะครับเราเน้นตัวหน้าคือ4ครับแล้วก็ตัว KN เนี่ยสามารถมาได้ทั้งคู่แล้วก็จะเป็น2474ถ้าเราเน้นตามนี้ก็คือจะเป็น2474แต่ในนี้ผมเน้นเป็น74เพราะว่า7วันนี้มัน มีพลังบางอย่างนะ7วันนี้มันมีพลังบางอย่างนะก็เลยเพราะ7 2กับ7มันเหมือนก็คือมันเหมือนทั้ง2กับ7มันสามารถมาได้ทั้ง2กับ7แล้วแหละแต่ว่าผมเน้นไปที่เจาะไปที่74 75แล้วก็25ครับนะอันนี้คือเจาะเลยนะครับ2กับ7ทำมาเราได้ตังค์นะครับส่วน ลัคนาวันนี้ก็3กับ7ท่านเอาสามารถเอาไปยิงหลักร้อยได้นะเอาไปยิงหลักร้อยได้เอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะที่ให้ท่านดูทุกวันทุกวันนะถ้ามาตามระบบก็ไม่มีอะไรก็มี2 4 7 4 7 5 2 5ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่า RS มัน4กับ5แล้วก็ตัว KN มัน2กับ7นะวันนี้มันดาวฤกษ์ก็คือ7กับ2เพราะนั้นก็เต็งอยู่ที่7ใช่ไหมเต็งอยู่ที่7ก็ไม่มีอะไร7 4 7 5ประมาณนี้นะอ้าวสายหวานสายหวานดูสายหวานเมื่อวานสายหวานรู้สึกจะเหนื่อยหน่อยนะเมื่อวานใช่ไหมสายหวานท่านจะเหนื่อยหน่อยนะเอาอีกไหมล่ะ <laughs> เข็ดยัง <laughs> ยังไม่เข็ดเอายังไม่เข็ดเอาไป <laughs> เมื่อวานสายหวานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะอ้าวสายหวานตามนี้สายหวานท่านก็ยึดอยู่ที่7กับ2นะครับนะถ้าเราว่าตามนี้ก็คือ7กับ2แล้วก็เบอร์เพอก็มี4กับ5แต่ในนี้มัน4กับ5ไม่มี4กับ5ไม่มีก็เน้น7ตัวเดียวเห็นไหมเน้น7ตัวเดียวเพราะ4กับ5ไม่มีก็เน้น7ตัวเดียว7 2 7 6 7 1 7 3 7 9เนี่ยก็ตามนั้นก็ไปเจอ7อะไรครับแต่ในนี้มันไม่เจอนะไปเจออยู่ที่ไม่เจอ7 4 7 5นะ7 4 7 5ก็เป็นตัวแฝงมาใช่ไหม7 4 7 5ก็เป็นตัวแฝงมาแต่ถ้าในสายหวานแล้วไม่มี7 4 7 5ท่านก็เพิ่มเติมเข้ามาแค่นี้เองก็ไปเต็งตามนั้นนะอันนี้สายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบถ้ามาก็ไม่มีอะไร2 4 7 4 7 5 2 5ประมาณนั้นก็เอาฟอกมายิงนะก็ผมก็จัดไว้เป็น5 1 7 5 1 7ที่จริงก็คือ1 5 7นั่นแหละครับก็เอา7 1 5ผมก็ใส่เพี้ยนไปหน่อยแล้วก็174ประมาณนั้นนะเอาสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบตามนี้อ้าววันนี้มาน่าจะให้ครบจบขบวนความนะแต่ทุกเรื่องทุกราวอะไรทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดที่ผมพูดมามันก็อยู่ที่อารมณ์ท่านนะอารมณ์ท่านให้ไหมท่านเชื่อในแนวทางนี้หรือเปล่าถ้าท่านเชื่อในแนวทางนี้ก็เชื่อในเข้าหลักวิชาในหลักวิชาทั้งหมดที่ผมสอนไปแล้วท่านก็เอามาวิเคราะห์ค่อยๆวิเคราะห์ไปค่อยๆจับไปครับทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์สร้างชีวิตนะ ก็เรียก motion build life เนี่ยก็เรียกว่าอารมณ์สร้างชีวิตขอให้มีอารมณ์ดีอารมณ์แห่งความมั่งคั่งอารมณ์แห่งความร่ำรวยอารมณ์แห่งความเจิดจรัสนะครับอารมณ์ชั่ววูบนะชั่ววูบทางที่ดีนะเฮ้ยถูกรางวัลที่1 22ใบได้ไงวะอารมณ์ชั่ววูบก็ทำไม่ได้ถ้าทำได้เมื่อไหร่มันจะเกิดกฎ30วิถ้าเกิดกฎ30วิเมื่อไหร่กฎ30วิจะผลักดันให้ท่านไปสู่ความสำเร็จตามที่ท่านตามที่ emotion คือว่าตาม จินตนาการตามความคิดที่ท่านคิดเอาไว้ที่ท่านรวยแล้วจากภายในของท่านมันจะผลักดันออกมาเป็นวัตถุออกมาเป็นความสำเร็จในภายนอกของท่านให้ได้ท่านต้องทำตรงนี้ให้ได้นะครับอ้าวอารมณ์สร้างชีวิตคิดกันให้ดีแล้วก็ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านโชคดีทุกท่านครับ